เออเล็บดีมัน
Fyra.
บอกให้เซโร่นอนอยู่เฉยๆลูกไม่ต้องเพ่นพ่านเซโร่ sit เหรอ
I have a pen. I have an apple.
แว่นตาเดี๋ยวพาออกไปลูก
Oh, apple pen. I have a pen. I have a pineapple. Pineapple pen. Apple pen. Pineapple pen. Pineapple pen. Pineapple pen.
Hello.
Pineapple pen. I have a pen. I have an apple. Oh, apple pen. I have a pen. I have a pineapple. Oh, pineapple pen. Nu fick du all mjölken här.
เอา มันมีอีกอยู่ไม่ใช่เหรอลูก ทอมเมียเหรอ
Nej, vi behöver nog inte mer.
เน ถ้ามันหมดแล้วก็อย่าเข้าตู้เหมือนเดิมสิ
Oh my gud. Vi behöver nog inte mer.
ใส่นิดเดียวเองเดี๋ยวมันขมของแม่นะ เอาทิ้งถังขยะสิลูกเดี๋ยวแม่จะได้ไปทิ้งเลย กล่องนมที่หมดแล้วอ่ะ ขอบคุณค่ะ มันยัง อย่าไปหยุ่งกับมันสโลปล่อยมัน
Okay, Mama.
ไปพี่เพชรนนไปพี่เพชรทำนมให้อยู่นนไป เอามานี่เพชรเพชรทำปั๊บไปหาพี่เพชรนนไป น้าแบลกับเขาลงไปลูกไป ปั๊บแบลกับพี่เพชรนนไป
Kan du ruska?
เขย่าให้น้องแล้วเหรอ
Kan du ruska?
ใส่ไปกี่ช้อน อันนี้มา
Kan du ruska?
ปั๊บอย่าไปกวนสโลมันใส่ไปกี่ช้อนนี่ เพชรใส่ไปกี่ช้อนลูก
Okej.
ใส่ไปอีกช้อนหนึ่งมาเนี่ย เอาใส่อีกช้อนหนึ่ง
Vadå?
เอาใส่อีกช้อนหนึ่ง
En till sked?
ยังไม่เสนอยังอัน เจ้าใช่ เขียนขากอะ ตุ่มออกเต็มตัวแล้วแห้งแล้วค่ะปุ๊บปั๊บ เซโล sitt. เซโล kom.
Nej.
Sitta här, vänta. จะกินใช่ไหม ยังไม่ได้กินหรอก
ครับ Fel. Ajabaja så då får du igenom. Upp med dig. ขอบคุณครับ Nu blir det inget enorm på papp. Nu blir det inget enorm. Då får mamma dricka enorm. Mamma. ขอบคุณครับ
ทำดีๆ ปั๊บ ทำดีๆ
Så här. ขอบคุณครับ Du fattar ingenting.
ขอบคุณครับดีๆก่อนพี่เพชร ไอพี่ปั๊บ
Pappa, vill inte du göra det? Då får mamma väl enorm istället.
เซโล kom. เซโล ปั๊บขอบคุณครับดีๆก่อน ไม่งั้นให้เอโลมันกินเลย ขอบคุณครับเขาดีๆ ปั๊บทำดีๆ เออ รู้เรื่องอยู่
Du får det.
เขาไล่ยังไง เขาไล่ยังไง